มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยและสนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที เก่งขึ้นทุกที
Ah.
เอ๊ะ หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย อ๋อ อะลูมิเนียมฟอยล์นี่เอง
แผ่นมันเป็นสีเงิน ดึงไม่ขาดเลย ต้องฉีกแบบนี้ ได้แล้ว
พับง่ายมากเลย
พับง่ายเหมือนกัน
มีรอยพับ ได้ด้วย นี่ ฮิมมี่ลองขยำเบาๆแบบนี้ดูสิ
พับไว้พับไว้พับไว้ อันนี้รอยใหญ่ๆ อันนี้รอยเล็ก
แล้วก็ปั้น
แล้วก็
แบบนี้ นี่เหมือนแท่งๆเลย นี่เป็นแท่งแล้ว ลองทำดูสิ
อันใหญ่
เราเอาเป็นกลมๆดีกว่า ได้แล้ว กลมๆก้อนกลมๆ
อะลูมิเนียมฟอยล์แผ่นบางๆ แปลงร่างกลายเป็นอะไรก็ได้ เพื่อนๆลองทำดูไหม สนุกนะ อะลูมิเนียมฟอยล์แผ่นบางๆแบบนี้ ลอยน้ำได้ แล้วถ้าทำให้เป็นก้อนกลมๆ คล้ายๆกับลูกแก้วและดินน้ำมัน ก็ยังลอยน้ำได้อยู่ดี ลูกแก้วกับดินน้ำมันเปียกหมดเลย ว้าว อะลูมิเนียมฟอยล์นอกจากจะลอยน้ำได้ แถมยังกันน้ำด้วยนะ เจ๋งแบบนี้เอาไปทำอะไรสนุกๆดีกว่า รูปทรงแบบนี้คุ้นๆไหมเพื่อนๆ ทาดา เรือจากอลูมิเนียมฟอยล์สุดเจ๋ง
ให้คนนั่งลงไป ใส่ไปอีกได้เลยฮาน่า เจเจจะเปลี่ยนรูปเรือให้เป็นสี่เหลี่ยม ใส่ไปได้อีก มีกุ๊กไก่ แล้วก็มีตัวนี้
เรือจากอลูมิเนียมฟอยล์ของเรา หน้าตาจะเป็นแบบไหน ก็ลอยน้ำได้อยู่ดี เจ๋งสุดๆ
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์ขนมวิเศษอร่อย และมีประโยชน์สุดๆ ทุกคนจะได้กินขนมกันแบบไม่อั้นเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ